ของเก่า
ร่องรอยความเสียหายจากเหตุการณ์น้ำท่วมหมู่บ้านหนองยาง ตำบลท่าเมือง อำเภอดอนมดแดง จังหวัดอุบลราชธานี แม้จะผ่านมานานกว่า1 ปี แต่ยังอยู่ในความทรงจำของจำรัดสายตรง เพราะเขาต้องอพยพครอบครัวไปอยู่ที่ศูนย์พักพิงนานเกือบ1 เดือน แม้จะมีความช่วยเหลือจากหน่วยงานต่างๆ แต่ส่วนใหญ่เป็นการช่วยเหลือเฉพาะหน้า เขาจึงอยากให้หน่วยงานภาครัฐ โดยเฉพาะหน่วยงานท้องถิ่นระดับจังหวัด เห็นความสำคัญของการเตรียมความพร้อมชุมชนในการรับมือกับภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้น
ท่านดูอยู่แล้วว่า เขตพื้นที่ของท่านเป็นยังไงเขตในลุ่มต่ำมีน้ำซ้ำซากมีน้ำท่วมจริงๆอันตรายจริงๆท่านต้องมาไม่ใช่ไม่มา ไม่เอา ก็มาให้อย่างน้อยๆความรู้ สนับสนุน มากับข้าวกับน้ำหรือมาอะไรให้มาก่อนอย่างอื่นให้มาก่อนมาด้วยใจเลย
ตำบลท่าเมืองเป็นพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วม เพราะชุมชนตั้งอยู่ติดกับลำน้ำเซบกและลำน้ำมูล เหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่เมื่อปี 62 มี 6 หมู่บ้านที่ถูกน้ำท่วม ทำให้ชาวบ้านเริ่มตื่นตัวเกี่ยวกับการจัดการภัยพิบัติด้วยตัวเอง และคาดหวังให้การเลือกตั้งท้องถิ่นที่กำลังจะเกิดขึ้น ผู้สมัครมีนโยบายที่เกี่ยวกับภัยพิบัติ ไม่ว่าจะเป็นการจัดสรรงบประมาณ หรือสนับสนุนโครงการที่แก้ปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งในชุมชนอย่างยั่งยืน เรือไฟเบอร์ที่ถูกนำมาไว้ที่ชุมชนเสี่ยงน้ำท่วมในตำบลท่าเมือง เกิดจากความร่วมมือของชาวบ้านและเครือข่ายสู้ภัยพิบัติจังหวัดอุบลราชธานี ที่ระดมทุนช่วยกันต่อขึ้นสำหรับใช้เมื่อเกิดภัยพิบัติในชุมชน ซึ่งเครือข่ายอาสาชุมชนป้องกันภัยพิบัติมองว่าที่ผ่านมาบทบาทผู้นำท้องถิ่น โดยเฉพาะนายกอบจ.ยังไม่มีนโยบายเกี่ยวกับภัยพิบัติอย่างเป็นรูปธรรม ไม่ว่าจะเป็นการจัดสรรงบประมาณ หรือการให้ความรู้กับคนในชุมชน
ทางอบจ.น่าจะมีพื้นที่สำหรับที่ว่าทำเป็นอพยพคือชาวบ้านไม่ต้องไปอยู่ตามริมถนน คือมีพื้นที่ของอบจ.เองที่มันปลอดภัยในเวลาน้ำท่วมเนี่ยให้ทำเป็นศูนย์อพยพ หรือว่า คือบางอย่างการก่อสร้างอะไรของเขาเขาก็บอกว่าเขาทำเพื่อช่วยน้ำท่วมไปทำพนังกั้นน้ำไว้แต่ปรากฏว่ามันกลับทำให้น้ำขังอยู่ในชุมชนนานปกติมันก็ท่วมแล้วมันก็ลดลงใช่ไหมคะแต่ว่า งานป้องกันภัยพิบัติของเขาทำให้เราประสบภัยพิบัติยาวนานกว่าเดิมอย่างเงี้ยค่ะ
จังหวัดอุบลราชธานีเป็นพื้นที่รับน้ำสุดท้ายในภาคตะวันออกเฉียงเหนือทำให้เสี่ยงถูกน้ำท่วม การกำหนดนโยบายหรือแผนเกี่ยวกับการรับมือภัยพิบัติในระดับท้องถิ่นจึงมีความจำเป็น แม้การเลือกตั้งท้องถิ่นครั้งนี้จะยังไม่มีผู้สมัครคนใดที่กำหนดนโยบายเกี่ยวกับภัยพิบัติที่ชัดเจน แต่อย่างน้อยเครือข่ายอาสาชุมชนป้องกันภัยพิบัติ รวมถึงชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วม อยากให้ผู้นำที่จะเข้ามาบริหารท้องถิ่นคนใหม่ สนับสนุนการรวมกลุ่ม หรือส่งเสริมให้คนในชุมชน เรียนรู้การจัดการภัยพิบัติด้วยตัวเอง เพื่อลดความสูญเสียที่จะเกิดขึ้น พจนีย์ ใสกระจ่าง ThaiPBS รายงาน